สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อพูดถึงการปรับแต่งเครื่องยนต์ดีเซลแบบ Common Rail นั้นเพื่อนๆคงจะรู้ดีกันว่า มันค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าเครื่องยนต์ดีเซลแบบปั๊มสายสมัยก่อนมาก ทั้งนี้ก็เป็นเพราะในรถรุ่นใหม่ๆ นี้มันมีระบบควบคุมแบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานของเครื่องยนต์มากมายหลายจุด ดังนั้นจึงเกิดการพัฒนาค้นคว้าว่าจะแต่งรถที่ใช้ระบบพวกนี้กันยังไงดี จนเกิดมาเป็นเจ้ากล่องดันราง อย่างที่เราได้เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นในวันนี้เราจึงได้หยิบยกเอาเรื่องราวของเจ้ากล่องดันรางมาฝากกันครับ กล่องดันรางคือกล่อง piggyback ที่ต่อพ่วงเข้ากับกล่องหลัก หรือกล่อง ECU เดิมติดรถ เพื่อช่วยในการเพิ่มแรงดันในระบบการฉีด หรือการจ่ายน้ำมันแบบ Common Rail ซึ่งโดยปกตินั้นปั๊ม Common Rail จะมีหน้าที่ปั่น และอัดส่งสร้างน้ำมันที่มีแรงดันสูงมากๆไปยังราง Common Rail เพื่อรอจ่ายน้ำมันไปยังหัวฉีด แต่เมื่อเราทำการติดตั้งเจ้ากล่องดันรางนี้เข้าไป มันจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณ ให้ปั๊มสร้างแรงอัดน้ำมันได้สูงขึ้น สิ่งที่ตามมาคือ แรงดันในระบบเชื้อเพลิงเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเดิม การเผาไหม้จึงดีขึ้น ส่งผลให้รถแรงขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้จ่ายน้ำมันมากขึ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าหัวฉีด ยังคงจ่ายน้ำมันเข้าสู่ห้องเผาไหม้ด้วยปริมาณเท่าเดิม ต่อหนึ่งรอบการทำงาน หรือ1กลวัตดังนั้นบรรดารถกระบะแต่งที่ได้ทำการติดตั้งกล่องดันรางนี้ จะมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม สามารถเร่งแซงได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเค้นคันเร่งมาก แถมยังได้ความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย สุดท้ายนี้ผมคิดว่ากล่องดันรางนั้น มันมีประโยชน์มากกว่าโทษ ตามอย่างที่ใครหลายๆ คนคิดกัน ว่าใส่แล้วเปลืองน้ำมัน กินน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม แต่กลับตรงกันข้าม ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนติดตั้งก็ควรที่จะศึกษา หรือปรึกษาช่างที่มีความถนัดในด้านนี้ดูก่อน ว่ามันเหมาะสมกับรถของตัวเองหรือไม่ โดยเฉพาะในสมัยนี้มีกล่องดันรางหลากหลายยี่ห้อ ให้ได้เลือกกัน ไม่ว่าจะเป็น ECU Shop Pro Speed Alpha Tech Ultra D D Fast T Speed Power Lab และ HKS ก็มี HKS F-Con ID ออกมาให้ได้ใช้กันสำหรับขาซิ่งควันดำทั้งหลาย ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ